สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fishing Moshi V2 Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบ่มีนะครับผมย้ำว่ามีกู้อย่างเลยนะสำหรับที่ V2 วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของผมพอดีเลย ผมเองก็ได้มาฉลองวันเกิดกันเล็กๆนะครับผมนะบ่อตกปลาโกยูนะครับผมเป็นหมายจุดบ่อที่4บ่อนี้ในทริปที่แล้วเนี่ยเคยมาอยู่เตื้อนึงแต่มาแต่ช่วงแมลงละในวันนี้ก็จะมากันในช่วงเมื่อเช้านะครับในวันนี้เนี่ยได้เดินทางมาตัวน้องเอสปลาจีนและก็บัตรแต่งเต้าผู้เฝ้าขนมนะสำหรับหมายตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่เรามากันเนี่ยคือว่าปลามันกินดีขนาด ก็เลยอยากจะปาไปเต้ามาฝึกฝีมือตัวนะเพราะว่า ในวันที่26 27เนี่ยครับประมาณนี้ผมเขาจะได้มีโอกาสเดินทางลงไปตังลำปูนนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมเขาเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าเซตอุปกรณ์ที่เราเซตกับวันนี้นะเป็นยังไงเล่าใจเหยื่อกันแบบใดพ่องนะครับผมเพื่อมาตามหาปลาไซส์งามๆนะไปนี่ครับนะจุดที่เราอยู่กันนะครับในทริปวันนี้ก็จะนั่งกันแบบสบายๆครับผมเขาก็จะนั่งถังนี่ผมจะนั่งถังอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็แล้วสปิวกันหนึ่งนะครับระยะ6 ฟุตเนาะส่วนแหมท่านหนึ่งบะแตงเต้าผู้เฝ้าขนม
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้บะแตงต้องมาฝึกครับมาฝึกฝีมือไปได้พ้องลูกปลากินโก้
กินอยู่เจ้า
นี่วันนี้บะแตงก็จะเล่นอยู่ตอนนี้เราก็แหมท่านหนึ่งน้องเอสปลาจีนปลาจีน
สวัสดีครับผม
วันนี้เอเล่นเป็นอย่างเอส
วันนี้เล่นเป็น ชิงหลิว balance 3 โซนครับผม วันนี้ว่าจะปาไอ้น้อยมางัดป่าแหกำอากะวันเกิดไอ้น้อยอากะ
ปลาไซส์ไหน
เอา ปลาแต่เมื่อ
เอาละครับแต่ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของเราแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเบ็ดปลากันเลยในวันนี้มีเวลาน้อยครับผมเราจะนั่งเบ็ดปลากันประมาณสัก4 ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะต้องปิกบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องไปเตรียมครัวเพื่อไปตางลำปูนนะจะลองมาลองดูว่า4 ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปลำปูนเนี่ยเราจะสามารถหาปลาตะโกไปฝากคุณแม่ที่บ้านได้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปตามลุ้นกันนะครับผมเป็นไปดังตามคอนเซปต์ของช่อง V2 เรามาลองหูเรามาดูหือหันเรามาลองกอยพอยังบ่ต้องหมดวันเตื้อ แล้วเราปากันไปป่ามพื้นทั่วหน้าครับผมเพราะฉะนั้นแล้วไป วันนี้ลองกันเกินวันปอไป
<laughs> ยังมาต้องหมดวันเลย
ต้องวันเถอะต้องวันเถอะ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าเหนือมากๆก็ยังมีไวๆ ปลากิน ได้ตัวแรกครับผม ปลานิลไซส์งามๆโอ้เอ๊ะก็ได้แล้ว <laughs> นี่ครับโอ้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับผมบานบานบาน
มาแพ็คคู่ครับผม ตัวแรกครับผม
อย่า เอ๊ะตอนนี้ก่อนเอาท้าใส่ตัวน้อยๆก่อน
อะไรอ่ะ
อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โจ๊ก
อุ้ยโคกน้อยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ แฝงให้เต้าอยู่ได้เนอะ ที่แม่งดวงโคตรดีอะ
อีโจ๊กเว้ย เฮ้ยอีโจ๊กเว้ย
แกบเฮ้ย
ตัวที่สองแล้วครับผม นี่
เนี่ยไง
อีโจ๊กก็ครับผมโอ้ไซส์งามเลยอ่ะ
ใส่
นี่สุดยอดครับผมดูไซส์ครับนะ ดูไซส์สักก่อนครับว้าว
ไม่อยากใส่เพื่อนเนี่ย
สวยงามครับผม ปลาแปลกมาแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแปลงให้เต้าก่อนไอ้เต้างงเงียอยู่เดี๋ยวก่อน ว้าว
ไปโคตร
ใส่โคตรใส่โคตร
ไปโคตร
เมียบอกใส่โคตร ใส่โคตรโคตรน้อย อ้าว ใส่โคตร
ไปโคตร
ใส่โคตร ทำให้ตัวฉันได้ก่อน เอาคน
อันนะครับเดี๋ยวผมมานะ
ไปไหน
ไปท่องเที่ยวครับ
ไปท่องเที่ยวไหน
แวดน้องครับ
จะได้ยังยังไม่ยังตียาปอมา
ใจครับผม
หลอกไหมก็ให้ลองเถอะ
ได้ครับ สวัสดีครับผมเอสปลาจีนนะครับผมนี่ปลานานามาตียาปลอมครับผมนี่ วันนี้เหยื่อที่ผมใจจะเป็นกบยางแล้วครับผม นี่ครับไปเอาลองกัน เฮ้ย มันแรกจะเป็นยังไง นี่น้องนี่มาขอทางผมไปย้าย น้องกันครับ เฮ้ย
เอ้ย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  เอ้ย เล่ของตัวเก่ามาได้ของเอสโอ้ตัวใหญ่อ้วน
นี่เจ้าปลาตัวแรกว้าย <laughs> ปลาตัวแรกเจ้า เล่นของตัวเก่ามาได้ไปได้ของคนอื่น <laughs> มันปลาโคตร
<laughs> เอ๊ะรู้จักป่าโคตรเหรอเอส รู้จักป่าโคตรก็
ครับ กบยางกินก่อนครับ อ๋อมันกินกระดีกอะครับ กินเหยื่อใต้น้ำเนาะ นะครับไอ้ไทยบอกว่ากบยางไม่ค่อยกินนะครับผมจะกินเป็นเหยื่อใต้น้ำกินเหยื่อดำครับ เดี๋ยวเราจะลองเหยื่อดำดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเหยื่อดำดู
รู้จักป่ะเอสปลาโคตรอะรู้จักเปล่า เฮ้ยยะ มาว่ะโอ้ใหญ่ใหญ่กว่ากี้ โอ้ยมาว่ะ เออไอหัวว่ะ
ปากบนตลอดเลยอ่ะ
เละเละมีปากบนปากลุ่ม
<laughs>
เออชอบใจป่อชอบใจ
นี่มาแหมตวงแล้วเจ้า อันนี้ใหญ่เหลือตะกี้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย เดินข้ามหนองครับผม เอ้ย มาครับตีต่อครับ นะครับนะเรามาลองอย่างที่ไอ้ไทยบอกนะครับผมอย่างที่เจ้าของบอกนะครับ ว่าเป็นว่า มันกินปลาใต้น้ำมันกินเหยื่อใต้น้ำ นี่นะครับ นี่ ลองใช้ ปักน้อยดูนะครับผม มันจะเป็นยังไง
นั่นแหละ
ลองใช้ปลาเล็กดู สีนี่สะท้อนแสงขนาดครับผมนี่นะครับนะ เรามาลองดูกันว่าจะมีตัวไหม
นี่ นี่ นี่
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ ใหญ่ว่ะ
อุ้ย
เออ เออ
มันใจ้ฟุกนะ อันนี้อะปลาโคตรแต๊นะ ดูดิ ดูดิ เนี่ยหน้าตาปลา
อ๋อ
เด็กบ้านผม ยอก เนี่ย ไปได้ป่ะ
โคตรมันนะ ได้ไป 10 ตัวแล้ว ดู
โอ้โห คนตั้งทุ่นมันจ้าบไง
ดู
เอา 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 เอาเรื่อง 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 โอ้ อุ้ย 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 เฮ้ย ใส่เต้าแล้ว ใส่เต้าแล้ว ว้า มาเลยครับ โยครับ โยครับ ไซส์นี้นะฮะ แตกอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะมีไซส์เลย นี่ ว้าว Amazing โดนปากคลองครับ แล้วก็กองทางข้างมาตวง มาคลอง โอ้ หมาน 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 เอ้ย หมานปะน้อง ของปะปี้ ได้เจอเดียว มันจะไปที่น้อง เอ๊ะ ไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ย หุยตัวใหญ่นะเนี่ย
เออ
เอ้ยชื่อว่ายูนี่ได้ว่ะ ตัวใหญ่ด้วย
ไหนดูดิ
นี่ไง
โอ้ใหญ่เลย นี่นี่อุ้ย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  ตัวขั้นน้อยน้อยไปก่อนตัว เยี่ย
แต่ก็ได้ไง
เนี่ย
ดิน
กินนี่หน่อยมันตัวแค่นั้นเองอ่ะ
มันก็ได้ไง
โอ้เอาเรื่องนะเว้ย ห่าเอ้ยมันขำได้อย่างไรวะ กูว่ามันอย่ามาจึง มากันเป็นต่อมั้งกะบ่ะ
เอาเรื่อง
เออมา
อะไรวะ
เออมันเล่นหา
นี่วะ
เอออ่ะป่ะอ่ะ
และแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับผม
นี่อะ
นี่ครับผม
มันแบบนี้ไง
เปิ้นว่า มามืด เงียบๆแต่มีตัว เยอะ เปิ้นว่า เก็บแบบเงียบๆนะตอนนี้ครับผมใกล้ถึงเวลา ที่จะปิกบ้านละ ผมต้องโซนครับอันนั้นน่ะตึมได้ตัววัดเอี้ยมันค่ำ ต้องไปดูครับ ดูผมนี่ เดี๋ยวสักกำเขาได้ปิกบ้านแล้วครับผม ดูคนขี้โม้วัดป่าไปก่อนครับสัก10สักซาวไหมมันจะได้ตัวกอยอะกะ
เดี๋ยวเอสไปละปูนเจอกูแน่เจอกับผู้กำกับก็ได้เอส
ได้กะ
เจอหันหน้าละ เนี่ยอ๋อ เว้ย
ใช่จริงเหรอ
ปีนี้เจอกันที่นี่ที่เดิมนะครับนะนี่นะ ว้าว Amazing
เฮียนเปิ้นเฮียนเปิ้น
ธรรมดานะครับน้องๆเต็มปากนะเจ๊ะ ไซส์นี้
ยี่สกสายป๊อก
เอ้ยจ้า
มีสกแล้ว
มาวะ ว้า
เอาเรื่อง
เรื่องเฮ้ย
อยู่เอาเรื่อง
เรื่องว่ะ เละเละ เอาป้อเอา เป็นเอาสาย
ต้องสอบหน่อยพี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
จะเด็ด
โอ้สลิดใหญ่แล้วน่ะ
เฮ้ย จะตัวหายยี่โซกไง
น่าใส่กระชัน ไอโยฮาเป็นมีกอบอะ อย่างน้อยก็ได้มีมันเนาะ
มันออกแล้วว่ะฮะ
นั่น เอายี่สกได้เว้ย
มา
ตะเพียน
เย็นเหรอฮะ โมงมาอยู่พี่เฮ้ย โอ
เออ้ พอหลับแล้วพอหลับแล้ว
เออครับผม Thank you หลาย thank you หลาย
เขาอยากจะตามหา ฮะ
อ่า เพียน งามเลย
เอาอ่ะ
ต้องตามต้องสองวันเอาเลย
ไอ้ปนินว่ะ โอ้ย ตกละ
กันบิวแล้วนะ
ได้นะได้นะฮะมาเลยมาเลย
เดี๋ยวแล้วเนอะ
อ่ะ ลองกันได้เดี๋ยวนะ ผมลองอ่ะไหน อันนี้เหรออันนี้เอาซื้อใหม่อ่ะยังไงโอ้
ปลาน้อย
มาเฮ้ย มาลองดูลองดู
กันเลย
อ๋อ ไอ้ยะ ภารกิจสำเร็จโอ้อย่างนี้ต้องจัดแล้ว โอ้ยเอาเรื่องเนี่ย ในที่สุด ผมก็ทำได้ จากเบ็ดคนข้างบ้าน ยี่สกไซส์งามๆ ว้าวไซส์นี้ครับ โอ้สุดยอดถือว่าจ้าบเลย
น้อยเอายี่ตรงนี้อยู่บ่
มา ฮะ
ตัวน้อยนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แค่ได้มาเบ็ดปลาแค่นี้ก็ม่วนแล้วครับแล้วไปยี่สกทำไปไหนได้อันนั้นเหรอ
อยู่เนี่ยหางดำอ่ะยี่สกหางดำอ่ะ
อ๋อเอายี่สกตัวนี้เฮ้ยโยเหรอ
เพี้ยผสม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับดูนะดู
ปลาเพี้ยผสม
ยี่สกตัวนี้นะ สีออกดำๆเลยอ่ะ
หางดำยี่สกหางดำ
หางดำเลยอ่ะ
ว่าเพี้ยผสม
อ๋อ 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 เฮ้ยโยดีกว่า สีมันไม่ใช่เหมือนยี่สกนะ
อืม โอเคขอบคุณครับ
เอสอะไร
นะครับนะมาดูป่าทั้งหมดที่เราได้กันนะครับผม ไหน <laughs> วันนี้ได้พอสมควรครับผมหมอกหอมปากหอมคอเดี๋ยวผมทอให้นะดูนะครับผม แน่ครับผม นี่เราปิกมานักครับผมเอาไซส์ออกพ่องนะ เดี๋ยวไซส์งามๆนี่ไซส์4 นิ้วครับผม นี่ นี่ นะครับผม
และแล้วนะตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วครับสำหรับในทริปนี้นะครับเราได้มาตะลุยกันนะบ่อใหม่โกอยู่ด้านขวามือซึ่งได้มาลองกันนะก็มีปลานิลไซส์งามๆแล้วก็มีปลายี่สกครับปลาตะเพียนนะสำหรับในทริปนี้เนี่ยถือว่าคุ้มครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยในเตื้อหน้ามีโอกาสเราก็จะมากันแหมแต่เตื้อหน้าจะไปนั่งปุ้นตีหลายโยปุ้น <laughs> เพราะว่ายี่สกในอยู่มุมหันนะครับผมซึ่งในทริปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องปิกบ้านไปจัดครัว
ไปยี่ชกเข้า แม่นครับ
เพื่อเตรียมตัวไปลำปูน
แม่นครับ
เนาะก็อาจจะได้ปิดทริปกันไว้หน่อยนะครับผมในทริปวันนี้นะผมน้องเอสนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วหายพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
หายพบกันใหม่ครับผม
สบายบายครับ
นี่นะดูนะดูนะดูนะ เอ๊ะ ใส่มุกใดปะ โอ้เรื่องอยู่เว้ยไม่ใช่ธรรมดาใส่ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยๆเนี่ยปล่อยไปกันเนี่ย ปล่อยไปดิ ตัวเล็กๆ